ตัวนี้ครับเป็นตัว Honda CR-V Gen สอง นะครับแร็คหลังคาขนาดเมตรห้าสิบคูณเมตรสิบนะครับทรงไม่มีขอบนะครับ นะครับด้านหน้าเนี่ยเราจะติดตัวแฟริ่งตัวตัดลมนะครับเพื่อช่วย ลดการต้านลมแล้วก็ลดเสียงนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมช่องของร้าน TatumRack นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับพาทุกท่านมาดูรถรุ่นนี้ครับ ตัวนี้ครับเป็นตัว Honda CR-V Gen สอง นะครับลูกค้าสั่งตัวแร็คหลังคาขนาดเมตรห้าสิบคูณเมตรสิบนะครับทรงไม่มีขอบนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะติดตัวแฟริ่งตัวตัดลมนะครับเพื่อช่วย ลดการต้านลมแล้วก็ลดเสียงนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะมากนะครับ ตัวฝั่งด้านข้างเนี่ยครับเราจะทำจุดติดตัวออนนิ่งหรือกันสาดไว้ให้นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับฝั่งซ้ายนะเพื่อเวลาในกรณีที่ลูกค้าไปเพิ่มตัว ออนนิ่งหรือตัว flysheet นะครับ สามารถใส่ได้เลยครับไม่ต้องเจาะไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะครับ ตัวด้านหลังนะครับเรายังมีจุดติดตัว ไฟ แอล อี ดี ไว้ให้หนึ่งจุดนะครับ เราจะมองจากด้านบนนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ โลโก้ของเราก็จะทำนอนนะครับอยู่ด้านหลังแบบนี้ และเช่นเดิมนะครับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของ TatumRack ด้วยครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม แปด หก เก้า แปด สี่ หรือเข้าไปที่ Facebook นะครับพิมพ์ TatumRack นะครับเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับปากซอยรัตนาธิเบศร์สิบสี่ไปมาสะดวกครับ ตอนวันนี้ผมตั้มครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ครับผม ร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับปากซอยรัตนาธิเบศร์สิบสี่ไปมาสะดวกครับ ตอนวันนี้ผมตั้มครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ